สวัสดีค่ะ แม่หมอ Ammy Tarotduangdao นะคะ มาพบกับทุกคนในบรรยากาศสบายๆในช่วงประมาณกลางอาทิตย์แบบนี้นะคะ แม่หมอก็จะเอาเคล็ดลับต่างๆในเรื่องของ how to self help นะคะ หรือว่าหนังสือจิตวิทยาที่แม่หมอชอบอ่านเนี่ยเอามาสอดแทรกในเรื่องของการอ่านไพ่นะคะ เป็น Tarot Reading ที่สามารถนำไปช่วยชีวิตคุณดีขึ้นได้ด้วยนะคะ ในวันนี้หัวข้อที่แม่หมอเลือกมาก็คือเป็นสิ่งที่มักจะเป็นคำถามของหลายๆคนเลยที่มักจะถามว่าจริงๆแล้วตัวเรามันมีดีอะไรเหรอเนี่ย ตัวเราไม่เห็นจะดีเท่ากับคนอื่นเลยนะคะ มักจะเป็นเสียงในหัวของคุณที่มักบอกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นในวันนี้ Tarot Reading ที่แม่หมอนำมาฝากก็คือ ตัวเราไม่มีดีเลยจริงหรือนะคะ อ่ะ เป็นคำถามแบบนี้เอาไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่ามันจริงหรือเปล่านะคะ อ่า ในส่วนแรกนะคะที่แม่หมอรวบรวมมานะคะ หลายคนเนาะมักจะมีคำถามแบบนี้ให้กับตัวเองค่ะ ซึ่งแม่หมอใช้แทนด้วยไพ่สิบดาบ ก็คือว่าคุณเจอปัญหาอะไรเข้ามาก็แล้วแต่เนาะ คุณไม่ได้เอาดาบนั้นออกไป คุณเก็บไว้ แล้วแทนที่เก็บไว้เนี่ย มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณด้วย คุณเอามาโทษตัวเองว่าปัญหานั้นมันเกิดจากคุณ สิ่งเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเพราะคุณเองนั่นแหละที่ไม่ดีพอนะคะ มันเป็นความคิดเป็น mindset แบบนี้ มันก็เลยทำให้หลายๆปัญหาคุณไม่ได้ดึงดาบนั้นออกไป พอมีอันใหม่เข้ามาคุณก็เสียบแทงเสียบแทงเข้าตัวเองหมดเลยนะคะ มันกลายเป็นว่าเป็นการโทษตัวเองไปทั้งหมด ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย มันไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่ดีพอนะคะ อันนี้แม่หมอขอย้ำเลยนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยบางคนก็อาจจะเจอปัญหาที่มันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ แล้วมันก็ทำให้เกิดเอ่อความเหมือนกับเอามาโทษตัวเองอีกเหมือนกันน่ะ เกิดแบบว่าความรู้สึก crash down รู้สึกว่า เออ ฉันไม่ไหวแล้วจากภายในนะคะ อันนี้ก็เป็นสภาวะจิตใจที่บางคนก็อาจจะถึงขั้นซึมเศร้าเลย เพราะว่า เอ่อ ปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นเพราะตัวเราโทษตัวเราหมดเลยนะคะ นอกจากนี้ การที่คุณเสียบดาบเข้ากับตัวเองแล้ว เจอปัญหาอะไรหลายอย่างแล้ว คุณกลับมาคิดวนเวียนอยู่ในหัวของตัวคุณนะคะ คุณไม่ปล่อยวางไป บางครั้งพอมันมีอะไรเข้ามากระตุ้นอีกครั้งหนึ่ง มันก็กลายเป็นว่า เออ นี่ไงฉันคิดถูกแล้วว่าฉันไม่ดีพอ เนี่ยแหละมันเป็นเพราะฉันเองนะคะ ทุกอย่างทุกอย่างเนี่ยมาโทษตัวเองหมดเลยนะ แม่หมอก็เลยมองว่าเอ่อคลิป Tarot Reading นี้นะคะ ก็จะ dedicated คืออุทิศให้กับคนที่ self esteem ต่ำนิดนึงนะ แม่หมอก็เคยเผชิญสภาวะแบบนี้ที่แบบ เออ มันเป็นเพราะตัวเราหรือเปล่านะคะ แต่ว่าหลังจากที่เราพยายาม เอ่อ ฝึกสติเนาะ อันนี้ก็ส่วนตัวก็อาจจะใช้เรื่องของการฝึกสติ การ การนั่งสมาธิเข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็พยายามคิดแบบเป็น ลอจิก แบบมีเหตุมีผลเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะสาเหตุตัวเราเพียงอย่างเดียว ลองหาทางออกของคุณนะคะ แม่หมอเชื่อว่าคุณจะต้องเจอแน่นอนเนาะ แล้วก็คนที่ คนที่มาเจอคลิปนี้แม่หมอเชื่อว่าไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะคะ แสดงว่าคุณ เอ่อ ต้องมีสัญญาณบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันต้องหาข้อดีของตัวเองให้ได้แล้วแหละนะคะ เพื่อที่จะดึงตัวเองออกมาจากสภาวะเก้าดาบอันนี้ แล้วก็บางคนค่ะอาจจะไปให้ค่า กับคนที่ คนอื่นเพื่อจะมาตัดสินตัวเรา อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเขาทิ้งเราไปแสดงว่าเราไม่ดีพอหรือเปล่า เรามีอะไรที่เป็นข้อเสียหรือเปล่านะ อะไรแบบนี้ค่ะ มันเลยกลายเป็นว่าคุณยิ่งทับถมตัวเองเข้าไปอีก คุณยิ่งรู้สึก มันทำให้คุณยิ่งรู้สึกว่าตัวฉันเองเนี่ยแหละที่เป็นปัญหา ตัวฉันเองนี่แหละที่ไม่ดีพอ เขาก็เลยไม่คบกับฉัน ไม่รักฉันเหมือนกับที่เขารักคนอื่นนะคะ และในบางครั้งค่ะ ตัวการในการที่ทำให้ self esteem คุณต่ำเนี่ย มันมาจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณใช้ไม้บรรทัดของตัวเองเทียบกับเขาในในในเรื่องที่คุณไม่สามารถเทียบกับเขาได้ แต่ว่าจริงๆแล้วคุณก็มีดีในแบบของคุณนะ ทำไมทำไมเราถึงไม่มองข้อดีของตัวเองล่ะ อ่ะ ทีนี้ลองมาดูกันค่ะว่าข้อดีที่แม่หมอรวบรวมมา ซึ่งแม่หมอเชื่อว่าแม่หมอเก็บมาทั้งหมด ห้าสิบ ข้อเลยทีเดียวนะคะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยวันนี้ที่เข้ามาดูคลิปของแม่หมอนะคะ จะต้องได้ข้อดีของตัวเองกลับไปอย่างน้อยหนึ่งข้อแหละนะคะ แล้วก็ถ้าใครเจอข้อดีในยังไงบ้างเนี่ย เขียนมาให้แม่หมอดูข้างล่างเป็นคอมเมนต์นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้แม่หมอ เอ่อ ทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไป แล้วก็รวมถึงว่า เอ่อ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะอ่า ทีนี้เรามาดูข้อดีทั้งหมด ห้าสิบ ข้อที่แม่หมอรวบรวมมาจากไพ่ชุดนี้กันนะคะ เป็นไพ่ชื่อชุด Wake Me Up Tarot นะ หน้าไพ่แบบอ่านได้ง่ายมากๆเลยนะคะ อ่า ข้อดีข้อที่หนึ่งที่แม่หมอเชื่อว่าอาจจะมีใครที่ในที่นี้รู้สึกว่ามันตรงกับเรานะ จดเอาไว้ก่อนได้เลยค่ะว่าข้อดีอันนั้นของคุณเนี่ยมันคืออะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณแต่ละคนเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นไพ่ judgment เนาะ เป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าเป็นเรื่องของการตัดสิน การทำอะไรได้อย่างนั้นนะคะ เป็นการยึดถือความถูกต้อง มีคุณธรรมสูงส่ง อันนี้ก็คือเป็นคนที่เหมือนกับว่า เราเองอาจจะไม่ยึดถือกับกรอบอะไรเดิมๆด้วยก็ได้ คือเรา เรา เราหลุดออกมาจากพันธนาการที่มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของการสื่อสารอะไรมากมาย แต่ว่าเรายึดถือข้อดียึดถือความถูกต้องของตัวเราเอง อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองค่ะ ข้อดีของคุณอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ ทุ่มเทแล้วก็กระตือรือร้นทำมันอย่างเต็มที่ อันนี้เป็นตัวคุณหรือเปล่า ลองกลับมาถามตัวคุณเองดูนะคะ ข้อที่สามค่ะ คุณเป็นคนที่จริงใจและอบอุ่นนะคะ คนที่อยู่ใกล้ก็จะรู้สึกว่าสบายใจที่อยู่กับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนคุณ คนรอบข้างคุณพูดแบบนี้ อ่ะ คุณเริ่มมองเห็นข้อดีของตัวเองแล้วใช่ไหมเอ่ยนะคะ ในข้อที่สี่ค่ะ คุณมีความเก่งศิลปะเนาะ เก่งงานศิลปะจินตนาการสูงนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ดีก็ได้ อันนี้ลองถามตัวเองว่าคุณเป็นคนนั้นหรือเปล่านะคะ ข้อที่ห้าค่ะ คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตานะคะ เหมือนไพ่เดอะสตาร์นี้เลย มีความหวังดีๆอยู่เสมอนะคะ อันนี้ใช่ตัวคุณไหม ลิสต์เอาไว้เลยนะ ข้อที่หกค่ะ คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ คุณเป็นคนที่ครอบครัวมาก่อนเลยนะคะ รักครอบครัวมากๆ ทุ่มเทให้กับครอบครัวที่ทำงานในทุกวันนี้ ทุ่มเทการทำงานหาเงินเนี่ยก็เพื่อครอบครัวนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งด้วย ข้อที่แปดนะคะ คุณเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นค่ะ เมื่อคนอื่นมีปัญหาอะไรมาเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความ empathy หรือว่ามีความแบบว่ารู้สึกเห็นอกเห็นใจเขา อยากจะเข้าไปช่วยเหลือเขานะคะ อันนี้อาจจะเป็นทักษะที่ดีของคุณก็ได้ แล้วก็ข้อต่อไปค่ะ คุณเป็นคนที่ตลก มีอารมณ์ขันนะคะ ใครพูดอะไรมาเนี่ย คุณก็สามารถตบมุกตลกเขา คนอยู่ด้วยก็จะมีความสุขนะคะ อันนี้เป็นข้อดีของคุณหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นข้อดีของแม่หมอเหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้อที่สิบค่ะ คุณเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายไหม อ่า คนที่แบบเป็นเพื่อนใหม่มาคุยๆกันแป๊บเดียวก็คลิกกันแล้วนะคะ เข้ากับใครๆก็เข้ากันง่ายง่ายมากเลย อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีของคุณด้วยก็ได้ค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ คุณทำอาหารเก่งหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่ทำขนมเก่งสุดๆไปเลยนะคะ เพื่อนก็ชมว่า อื้อหือ มันอร่อยนะคะ ทุกคนชอบทานอาหารที่คุณทำ หรือขนมที่คุณทำก็ได้ ก็เป็นข้อดีของคุณอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ คุณเป็นคนที่มีเมตตารักเด็กรักสัตว์นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นว่าคุณชอบเลี้ยงสัตว์ หรือว่าเวลาคุณเห็นน้องหมาน้องแมวแบบลำบาก คุณก็พาเขาไปหาหมอ หรือว่าให้เขาอาหารเขากินอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นข้อดีของคุณเหมือนกัน แล้วก็ข้อที่สิบสองค่ะ อ่า อ่า โทษค่ะ เป็นข้อที่สิบสามนะคะ คุณเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูง อ่า ใครมาปรึกษาอะไรเนี่ย คุณสามารถคอยช่วยเหลือเขาได้นะคะ คุณมีภาวะผู้นำสูงมากๆนะคะ แล้วก็ข้อที่สิบสี่ค่ะ คุณมีความซื่อสัตย์และยุติธรรม อ่า เป็นคนที่มีลอจิกดีนะคะ แล้วก็มีความให้ความสำคัญของความยุติธรรม ถ้าเกิดมีใครทะเลาะกันเนี่ย ก็คือพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลเข้าไปไกล่เกลี่ยเขาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้อที่สิบห้าค่ะ คุณเป็นคนที่ยืดหยุ่นนะ แล้วก็ปรับตัวเก่ง การเทชาก็เหมือนกับการที่พยายามที่จะ balance อะไรบางอย่างนะคะ การที่คุณเป็นคนยืดหยุ่นก็สามารถทำให้คุณสามารถปรับตัวเข้ากับที่ไหนก็ได้ด้วยนะคะ ข้อที่สิบหกค่ะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นสู่ความสำเร็จนะคะ เอ่อ คุณตั้งเป้าไว้แล้ว มองภาพในหัวแล้วว่าคุณจะต้องได้เป็นนางงามแน่ๆ คุณจะต้องแบบได้สำเร็จในสิ่งบางอย่างที่คุณคาดหวังไว้ ดังนั้นคุณก็ลงมือทำไปจนถึงความสำเร็จของคุณ อันนั้นคือความเป็นคนที่มุ่งมั่นเพื่อความสำเร็จนะคะ ข้อที่สิบแปดค่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ โทษค่ะ ข้อที่สิบเจ็ดค่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเอง เป็นคนน่ารักนะคะ ใครๆก็ชื่นชอบในรูปลักษณ์ของคุณ หรือว่านิสัยของคุณที่เป็นคนน่ารักก็ได้ค่ะ ข้อที่สิบแปดนะคะ คุณเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะคะ ทำอะไรก็จดเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็คอยเช็ค คอยดู มีความละเอียด มีความดีเทลเนาะ แล้วก็ข้อที่ สิบเก้า ค่ะ คุณเป็นคนที่ไว้ใจได้นะคะ ใครมอบหมายงานอะไรคุณก็ตั้งใจทำให้มันสำเร็จจนลุล่วงไปได้ค่ะ แล้วก็ข้อที่ ยี่สิบ ค่ะ คุณเน้นการลงมือทำ เมื่อมีเป้าหมายอะไรที่ตั้งแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่ action oriented ก็คือว่าตั้งใจลงมือทำตลอดเวลานะคะ เพื่อที่จะถึงเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ คุณเป็นคนที่คิดวิเคราะห์เก่งนะคะ ใช้เวลากับตัวเองแล้วก็คิดวิเคราะห์ถึงการทางแก้ปัญหาต่างๆมากมายที่คุณเจอ อันนี้ก็อาจจะเป็นทักษะเป็นข้อดีของคุณเช่นกันค่ะ ข้อที่ ยี่สิบสอง ค่ะ คุณยืนหยัดในความคิดของตัวเองนะคะ หรือจะเรียกได้ว่าเป็นคนที่ assertive ก็ได้ ก็คือเป็นคนที่แบบว่าฉันเชื่อมั่นว่าอย่างนี้ถูกต้อง ก็คือยืนหยัดในความคิดของตัวเองอย่าง อย่างมากๆเลยค่ะ ข้อที่ ยี่สิบสาม ค่ะ คุณเป็นคนที่ใส่ใจในผู้อื่นนะคะ เหมือนเขามีอะไรให้เราช่วยเราก็คอยช่วยเหลือเขามีน้ำใจกับเขานะคะ นี่ก็เป็นข้อดีเหมือนกัน แล้วก็ข้อที่ ยี่สิบสี่ นะคะ คุณสามารถให้ความช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีที่หลายๆคนเป็นเลยนะคะ แล้วก็ข้อที่ ยี่สิบห้า แล้วค่ะ มาถึงข้อที่ ยี่สิบห้า มันคือการที่คุณมีวินัยสม่ำเสมอนะคะ ตั้งใจทำตามเป้าหมาย แล้วก็จนวันหนึ่งเนี่ย พอคุณค่อยๆเดินไปอาจจะเป็น bite size step ก็คือทำทีละเล็กละน้อยเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเป้าหมายของคุณนะคะ อันนี้ก็คือเป็น เป็น เอ่อ ข้อหนึ่งในการมีวินัย อ่า ฟังมาถึงครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ หลายๆคนลองตอบแม่หมอซิมีข้อดีของเราบ้างหรือยังนะคะ แสดงว่าเสียงในหัวที่เราบอกว่าเราไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู ยี่สิบห้า ข้อสุดท้ายกันค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ ยี่สิบหก ค่ะ คุณเป็นคนกตัญญูรู้คุณนะคะ ทุกๆเดือนคุณก็โอนเงินให้พ่อแม่ คุณพาพ่อแม่ไปกินข้าวนะคะ หรือดูแลคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างดีเนาะ ความกตัญญูก็เป็นอย่างหนึ่งในข้อดีของคุณเหมือนกันค่ะ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ คุณเป็นคนที่มีจินตนาการกว้างไกลค่ะ อาจจะเหมาะกับการเขียนนิยายนะคะ การทำงานศิลปะอะไรต่างๆก็ได้ ซึ่งจินตนาการเนี้ยก็ช่วยเสริมความคิดสร้างสรรค์ของคุณด้วยค่ะ ข้อที่ ยี่สิบแปด นะคะ คุณเป็นคนที่โน้มน้าวคนเก่งค่ะ สามารถพูดให้จูงใจคนได้ดีนะ คนก็สามารถ เอ่อ เขาเรียกว่า ไม่ ไม่เชิง เขาเรียกว่าอะไรอะ เข้าใจคุณ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเชื่อในความคิดของคุณนะคะ ข้อที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ คุณเป็นคนที่มีความมานะอดทนไม่ย่อท้อ ถึงแม้ว่าคุณจะต้องเจอภาระอะไรหนักหน่วงเลย แต่คุณจะสามารถอดทนแล้วก็เดินต่อไปจนถึงเป้าหมายที่คุณหวังไว้นะคะ ข้อที่ สามสิบ ค่ะ คุณเป็นคนที่สามารถตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ดี คุณตัดสินใจแล้วจะเลือกม้าตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้คุณได้รุกฆาต อ่า คุณตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกอีกทางนึงเพื่อจะทำให้คุณต้องถอยกลับมาก่อนอะไรแบบนี้ คือคุณจะสามารถชั่งน้ำหนักแล้วก็ตัดสินใจมันได้ดีด้วยนะคะ ข้อที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ คุณสามารถรับแรงกดดันได้นะคะ อาจจะมีอะไรปัญหาอะไรมากมายเนี่ย คุณทำมันได้ถึงแม้ว่าจะมีความเครียดก็ตาม แต่คุณรับแรงกดดันได้ดีนะคะ ข้อที่ สามสิบสอง ค่ะ คุณเป็นคนที่มีไหวพริบดีนะคะ มีความรู้ มีคลังความรู้แน่นเลยนะคะ ซึ่งก็จะทำให้คุณเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถค่ะ ข้อที่ สามสิบสาม ค่ะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านเลยนะคะ นอกจากในเรื่องของการ การเรียนการศึกษาองค์ความรู้แล้ว คุณก็อาจจะเก่งในเรื่องของการออกแบบ เก่งในเรื่องของการเงินนะคะ คือ Magician เนี่ยเป็นไพ่ของการที่มีความรู้หลากหลาย เป็นดาวพุธเนาะ เราก็สามารถเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วด้วยนะคะ ข้อที่ สามสิบสี่ นะคะ คุณเป็นคนที่ประหยัดอดออมวางแผนการเงินได้ดีในอนาคตนะคะ ข้อที่ สามสิบห้า ค่ะ คุณสามารถทำงานเป็นทีมได้เก่งมากทีเดียวนะคะ การทำงานเป็นทีมคุณก็คอย support ทีมเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายของทีมได้ดีค่ะ ข้อที่ สามสิบหก ค่ะ คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ เมื่อพูดถึงเรื่องอะไรก็ตาม คุณจะสามารถแบบพูดได้อย่างเด็ดขาดนะคะ ตรงไปตรงมาและเด็ดขาดเลยทีเดียวค่ะ ข้อที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ คุณสามารถควบคุมอารมณ์ แล้วก็ควบคุมตนเองได้ดี มีความเป็น มีความ mature นะคะ หรือมีความเป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ ข้อที่ สามสิบแปด ค่ะ คุณเป็นนักแก้ปัญหา เจอปัญหาอะไรก็ตาม คุณจะมาคิดวิเคราะห์ แล้วก็สามารถแก้ปัญหานั้นได้ค่ะ ข้อที่ สามสิบเก้า ค่ะ คุณเป็นคนที่รักสงบ รักสันตินะคะ ไม่ชอบให้คนทะเลาะกัน หรือว่าชอบอยู่ตัวคนเดียวเพื่อจะบูสต์พลังตัวเอง หรือว่าจะเป็นคนในลักษณะของ introvert ก็ได้ค่ะ ข้อที่ สี่สิบ ค่ะ มีคุณมีทักษะในด้านการเจรจาต่อรองค่ะ คุณสามารถเจรจาต่อรองกับฝั่งตรงข้าม แล้วก็ทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็น win-win situation ก็คือได้ทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ ข้อที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ คุณเป็นคนที่มีชีวิตชีวาร่าเริงเหมือนกับเด็กๆเลยนะคะ ใครอยู่ใกล้ก็จะรู้สึกว่าแฮปปี้มีความสุขมากๆค่ะ ข้อที่ สี่สิบสอง ค่ะ คุณสามารถเข้าสังคมได้ดีนะคะ คุณเก่งในการ socialize กับคนค่ะ ข้อที่ สี่สิบสาม ค่ะ คุณเป็นคนที่ดูแลรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเองได้ดีนะคะ การแต่งกาย การดูแลตัวเอง แล้วก็สามารถดูแลครอบครัวดูแลสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ข้อที่ สี่สิบสี่ ค่ะ คุณทำตัวเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น หรือว่าคุณเป็นคนที่ใจดีชอบบริจาคนะคะ ชอบช่วยเหลือคนค่ะ ข้อที่ สี่สิบห้า ค่ะ คุณเป็นคนที่ แอคทีฟ ทำอะไรว่องไวมากๆเลยค่ะ ข้อที่ สี่สิบหก ค่ะ คุณเป็นคนที่กล้าหาญชาญชัยนะคะ เอาชนะความกลัวของตัวเองได้ค่ะ ข้อที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ คุณเป็นคนที่สื่อสารกับคนอื่นได้ดีนะคะ มีทักษะในการ communication หรือการสื่อสารนั่นเองค่ะ ข้อที่ สี่สิบแปด ค่ะ คุณเป็นคนที่รักการผจญภัยแล้วก็รักอิสระค่ะ ถึงแม้จะต้องบุกป่าฝ่าดงอะไร คือคุณก็พร้อมที่จะลุยเต็มที่นะคะ มาถึงข้อที่ สี่สิบเก้า ค่ะ คุณเป็นคนที่ช่างสงสัยนะคะ แล้วก็ลงมือหาคำตอบนั้นด้วยตัวเอง และข้อสุดท้ายค่ะ เป็นทักษะสำคัญเลย คุณเป็นคนที่เปิดกว้างนะคะ หรือเรียกได้ว่า open minded นะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรก็คือคุณสามารถเปิดรับทำใจให้เรายอมรับในข้อแตกต่างของคนอื่นได้ด้วยค่ะ ทีนี้แม่หมอก็รวบรวมมาในอีกส่วนหนึ่งเป็นเหมือนกับ soft skill เนาะ ทีนี้เราพอจะ list คำตอบได้หรือยังคะว่าคุณมีข้อดีอะไร แสดงว่าคุณเนี่ยไม่ใช่คนที่ไม่มีข้อดีแล้วถูกไหมคะ ดังนั้นแม่หมอจะเพิ่มในเรื่องของ soft skill หรือว่าเป็นทักษะที่เข้ามาช่วยเราในการ boost พลังตัวเองกลับมาให้เรามี self esteem หรือมีความภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้น เราจะต้องทำยังไงบ้าง นอกจากการ list ข้อดีเหล่านี้แล้วนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งค่ะ แม่หมอมองว่าเราจะต้องไม่ทำตาม expectations หรือว่าความคาดหวังของคนอื่นเนาะ Don't seek anyone's approval ไม่จำเป็นจะต้องรอความคาดหวังจากคนอื่นมาบอกว่าฉันเป็นคนที่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ยิ่งคุณรอเท่าไหร่ ยิ่งคุณขวนขวายมากเท่าไหร่อะค่ะ มันก็จะยิ่งทำให้คุณเสพติด แล้วการที่คนอื่นไม่ ไม่ได้มองคุณว่าดี แปลว่าคุณไม่มีค่าอย่างนั้นหรอ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ สิ่งสำคัญเลยคือคุณต้องมองตัวเองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความสามารถหรือมีข้อดีอะไรมากมาย ดังนั้นข้อที่หนึ่งสำคัญมากคืออย่าคาดหวังการตอบรับหรือเสียงชื่นชมจากคนอื่นนะคะ ให้หันมาชื่นชมตัวเองก่อนดีกว่าค่ะ ข้อที่สองค่ะ Library take control of your own narrative คล้ายๆกันตรงที่ว่าบางทีเราไปอยู่ในมาตรฐานสังคมว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้มาควบคุมตัวเรานะคะ แต่จริงๆแล้ว your own narrative ก็คือการที่เราเป็นผู้ เอ่อ เป็นผู้เล่าในนิยายชีวิตของคุณ เราเป็นคนที่ดำเนินเรื่องเอง เราเป็นคนที่บอกเองว่าจริงๆแล้วเรามีข้อดีอะไร หรือเรามีจุดตรงไหนที่ชีวิตเราก็ดีแฮปปี้พอแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปเทียบกับคนอื่นนะคะ อันนี้ก็เป็นการที่คุณเข้ามา control ชีวิตตัวของคุณเองค่ะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ หลังจากที่คุณได้รู้ข้อดีของตัวคุณเองแล้วนะคะ ค่อยๆฝึกความมั่นใจในตัวเองไปค่ะ เอ่อ ใช้เวลาและก็การฝึกฝน นั่นก็คือว่าถึงแม้คุณจะรู้สึกว่ายังมีอะไรที่มันขาด ค่อยๆเพิ่มเติมแต่งไปก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่วันนี้เราจะต้องโหดีงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่มีใครเป็นไปได้แบบนั้นนะคะ ค่อยๆฝึกไปแล้วก็คุณจะพบข้อดีอีกมากมายในตัวคุณ แล้วคุณจะเพิ่มความมั่นใจของคุณขึ้นมาด้วยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ be honest with yourself อ่า คุณจะต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง การที่คุณบอกว่าคุณเป็นคนที่มีข้อดีมีความกล้าหาญ แต่จริงๆแล้วคุณรู้ลึกๆในใจว่าคุณมีความแบบกลัวมากนะคะ มีขี้กลัวอะไรแบบนี้ เอ่อ การที่บอกแบบนั้นแปลว่าคุณไม่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองแหละ แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่แปลว่าวันนี้คุณไม่ คุณไม่กล้าหาญแล้วคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดไป คุณสามารถฝึกทักษะให้ทำให้คุณมีความกล้าหาญมากขึ้นก็ได้นะคะ แต่ว่าให้ซื่อสัตย์กับตัวเองว่าในวันนี้จริงๆแล้วข้อดีที่ผ่านมาของฉันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ การที่เราไม่โกหกตัวเองมันก็ทำให้เราไม่โกหกคนอื่นไปด้วยนะคะ Come home to yourself นะคะ กลับมาหาตัวเองเนาะ เป็นบางครั้งค่ะ เวลาเราเจอปัญหาอะไรมากมาย เราให้หาเวลามาสะท้อนกับตัวเราเองก็ได้ว่า เออ ในตอนเนี้ยเราเจอปัญหาอย่างนี้มา เราผ่านมันมาได้ยังไงนะคะ หรือเขียนบันทึกอะไรต่างๆ เขียนไดอารี่ถึงตัวเราเองก็ได้นะคะ มันก็เป็นกำลังใจ มีตัวเรานี่แหละที่คอย support ตัวเราเองอยู่ แล้วก็ทำให้เราเดินหน้าต่อไปได้นะคะ Make the change เนาะ น้องคนนี้ตัดผม การตัดผมก็คือเหมือนกับเราละทิ้งอะไรบางอย่างไป แล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นั่นหมายความว่าคุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงนิสัยบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ข้อดีของคุณ หรือว่าคุณอยากจะพัฒนาตรงนั้นนะคะ ก็ให้ลงมือทำเลยค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ค่อยเป็นคนแบบขี้กลัวอยู่นะคะ ลองแบบฝึกตัวเองให้กล้ามากขึ้น กล้าถามคำถามคุณครูนะคะ กล้าออกความเห็นในที่ประชุมอะไรแบบนี้ มันก็จะช่วยคุณพัฒนาทักษะ แล้วก็ถึงแม้ว่าคนอื่นเขาจะมองคุณไม่ดี แต่ว่าอย่างน้อยตัวคุณต้องรู้สึกดีกับตัวเองแล้วแหละว่าเราสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองได้ค่ะ The world awaits you จริงๆโลกกำลังรอคุณอยู่นะคะ เพียงแค่คุณกล้าที่จะเป็นตัวของคุณเอง ตื่นขึ้นมากลายเป็นคนใหม่ ซึ่งมันก็ใช้เวลานะคะ แม่หมอให้กำลังใจค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อคุณรู้สึกว่าเราอยู่ในสภาวะที่มันอึดอัดอะไรมานานน่ะ คุณนั่นแหละค่ะที่เป็นคนที่จะต้อง เอ่อ เพ้นพระอาทิตย์กลับมา ทำให้โลกของคุณสดใสอีกครั้ง นั่นก็คือลองมองในด้าน balance กันบ้าง มองในด้านบวกของตัวเองบ้างนะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นแน่นอน แล้วก็ในข้อสุดท้ายนะคะ Lioness you've earned all your stripes ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนที่จะเป็นราชสีห์ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิงโตสาวนะคะ สิงโตสาวเนี่ย เขาจะต้องผ่านสมรภูมิอะไรมามากมาย การผ่านสมรภูมิหนึ่งครั้งก็อาจจะมีบาดแผลนะคะ เราจะเป็นคน earn ก็คือได้มาซึ่งบาดแผลเหล่านั้น การที่ได้มาก็ยิ่งทำให้เราเป็น เอ่อ สิงโตสาวที่แข็งแกร่งมากขึ้นอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนี่ย เอ่อ ใน ใน ในการมองหาข้อดีของตัวเอง รวมถึงว่าเมื่อเราผ่านสมรภูมิผ่านชีวิตอะไรต่างๆ ปัญหาต่างๆเข้ามา เราก็จะเป็นคนที่เก่งขึ้นแกร่งขึ้นนะคะ แม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็เชื่อว่าพอหลังจากหลายๆคนดูคลิปนี้จบนะคะ น่าจะหาข้อดีของตัวเองได้บ้างแล้วแหละ อย่าลืมนะ เขียนคอมเมนต์ด้านล่างให้แม่หมอด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะตามอ่านแล้วก็ตามคอมเมนต์ทุกคนเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ฝาก subscribe แม่หมอ Ammy Tarotduangdao ด้านล่างด้วยนะคะ กด กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอ หรือว่ากดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้ในทุกสัปดาห์เลยค่ะ แล้วก็ถ้าคนที่สนใจดูดวงส่วนตัว ซึ่งแม่หมอจะเน้นในเรื่องของการบำบัดนะคะ แล้วก็เห็นหน้าไพ่ทุกๆครั้งเลยเนี่ย สามารถแอดไปได้ที่ Facebook Ammy Tarotduangdao นะคะ ทาโร่ดวงดาวเขียนเป็นภาษาไทยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ